ฮัลโหลโอเย่สวัสดีครับ พบกันกับ LuviKung นะฮะ แววนะฮะ และตอนนี้นะฮะ เราก็ผมได้ทำการสร้าง เจ้าสิ่งอันตรายต่อมวลมนุษยชาติขึ้นมานะฮะ ชื่อว่า Arc Creeper นะฮะ ซึ่ง Arc Creeper นะครับ คุณสมบัติของมันนะฮะ คือ มันระเบิดเป็นหลุมยักษ์นะฮะ แล้วก็แถม ระเบิดทันทีนะฮะ ซึ่งอันตรายมากนะฮะ เราจะมาลองกับมันดู เดซไซนี่ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะ แต่ไอ Arc Creeper เนี่ยนะฮะ อันตราย ตอนนี้ผมใส่ชุดเกราะเพชรนะฮะ แล้วก็ โคตรแรงนะฮะ ถ้าผมไม่กันนะฮะ ผมตายไปแล้วนะฮะ พระเจ้า ส่วนไอตัวนี้ครับก็คือห้อง spawn นะฮะ โอ้ยโอ้โห โอ้โห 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 ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ยังไม่ทำอะไรเลยตู้มเลยอ่ะ โอ้โห นะฮะ นี่แหละฮะ คือความอันตรายของ Arc Creeper นะฮะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ บุยบุย